สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับยี่ห้อเดิมอีกแล้วจ้า เป็นยี่ห้อ Dongcheng นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น DCPM40 (type EK นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยิงรีเวทแบบไร้สาย 12 โวลต์นะคะ ตัวนี้นะคะแบตเตอรี่จะ 12 โวลต์ 2 แอมป์นะลูกค้าได้ 2 ก้อนนะคะ ระยะชักจะอยู่ที่ 20 มิลลิเมตรนะ ใช้กับยิงตะปูรีเวทนะคะลูกค้า 2.4 ถึง 4.0 mm เลยนะคะ ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ 1.6 กิโลกรัมนะคะ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีคู่มือนะคะ 1 แผ่นนะคะ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ 2 ก้อน แท่นชาร์จ 1 นะคะ ตัวนี้ เอ็กต้าของเขาก็จะคือเพิ่มแบตเตอรี่มาอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะการรับประกันจะอยู่ที่ 1 ปีนะคะ ลูกค้าแบตเตอรี่แท่นชาร์จอยู่ 6 เดือนนะคะ เป็น www.ski.com นะคะ ลูกค้า ไปเดี๋ยวหนูจะพาไปดูเจ้าตัวเครื่องนี้นะคะ